ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ136นะครับประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่14นะครับ14เมษายนนะครับพ.ศ. นะครับ2568นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็เลยมาทำนายนะครับพยากรณ์นะครับลักษณะลายมือ ที่เรียกว่าลายมือเศรษฐีนี่แหละนะครับเป็นกันยังไงนะครับ ลายมือเศรษฐีที่มีโอกาสที่จะมีอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือจับเงินล้านเนี่ยนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับการพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักวันนี้ เส้นแรกนะครับ ก็จะเป็นเส้นนะครับที่เป็นเส้นวาสนาเนี่ยแหละนะครับที่วิ่งขึ้นไป ตัดในส่วนของเส้นสมองนะครับแล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณเส้น ใจนะครับหรือเส้นจิตใจลักษณะนี้ก็คือเส้นแรก ส่วนเส้นที่2นะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นที่วิ่งขึ้นไป แล้วก็เป็นลักษณะนะครับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ใต้นิ้วกลางนะครับหรือเนินเสา นะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้ในส่วนของลักษณะนะครับตำรับตำรา นะครับหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นี่แหละ จริงๆแล้วนะครับศาสตร์นี้นะครับเขาจะให้มองในส่วนของลายมือลายเส้นนะครับ ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตจุดกำเนิดนะครับอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา เส้นชีวิตที่ดีนะครับเขาบอกว่า เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับถือว่าชีวิตราบรื่นแล้วก็เส้นชีวิตที่ดีนะครับ หรือคนที่จะมีอายุยืนยาวเขาบอกว่าเส้นชีวิตจะต้องยาวมาจนถึงข้อมือลักษณะนี้ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับอายุยืนยาวนะครับมีอายุยืนมากกว่า71ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ลักษณะเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะมีเส้นตัดขวางแบบนี้ ตัดขวางก็จะคือเกี่ยวกับอุปสรรคเนี่ยแหละ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับหรือลักษณะที่เป็นเกาะ นี่ถือว่าไม่ดีนะครับ เกาะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆนะครับถือว่าไม่ดีถ้าเป็นเกาะนะครับหรือลักษณะเส้นนะครับที่วิ่งมาแล้วก็ขาด นะครับเส้นชีวิตวิ่งมาแล้วก็ขาดตามตำราเขาบอกว่า ให้ท่านเนี่ยระมัดระวังนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้นะครับ เส้นที่2นะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง จริงๆแล้วเขาบอกว่าเส้นสมองนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดที่ดีนะครับเส้นที่3นะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ใครมีปลายเส้นใจวิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีถือว่ามีโอกาสนะครับที่จะเป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับทีนี้นะครับมาดูลักษณะเส้นนะครับที่เรียกว่า ลายมือเศรษฐีนะครับ ลายมือเศรษฐีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับจุดแรกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับ ที่เป็นเส้นวาสนาเนี่ยที่วิ่งขึ้นไปนะครับ ตัดในส่วนของ เส้นนะครับ ที่เรียกว่าเส้น สมองหรือเส้นสติปัญญาเนี่ย แล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณนะครับ ใต้นะครับเส้นใจ ลักษณะนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นลักษณะของเส้นนะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ท่านมีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านนะครับ ก่อนอายุ 30 ก็คือเอาง่ายๆก็คือมีเงินมีทองนะครับตั้งแต่ ช่วง 25 ขึ้นมานะครับ จนถึง 30 นี่แหละ จุดที่2นะครับก็จะมีเส้นนี้ไม่ได้ต่อกันขึ้นมานะครับ แตกออกมาอีกต่างหากนะครับ ลักษณะเส้นนี้ก็จะเป็นปลายเส้นนี่เหมือน นะครับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ นะครับ มีเงินหมุนเวียนนะครับ เป็นหลักล้านเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็น ลักษณะลายมือลายเส้นนะครับ ที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านนะครับ ซึ่งลักษณะ 2 จุดดังกล่าวนะครับ เขาเรียกว่าลายมือเศรษฐีนะครับ ลองยกนะครับลายมือของท่านขึ้นมาดูนะครับ ว่ามีลักษณะนี้หรือเปล่า ถ้ามีถือว่าดีนะครับ ดวงดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ